สวัสดีครับ ก็มาถึง EP ที่ 24 นะครับ ในการสอนปรับแต่ง AdminLTE นะครับ เอามาใช้ทำระบบหลังบ้านเว็บแอปพลิเคชันนะครับผมสำหรับคนที่ทำมาแล้วครับตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP 22 นะครับ ถ้าคุณไม่ได้ใช้ Framework CodeIgniter EP ที่ 23 ไม่ต้องทำนะครับ EP ที่ 23 ไม่ต้องทำนะครับให้คุณข้ามมา EP ที่ 24 เลยนะครับ ใน EP ที่ 24 ผมจะสอนทำหน้า UI Form Login นะครับผมเดี๋ยวผมแปะลิงก์คลิปทั้งหมดไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผมนะครับใน EP 24 นะครับ พาเอาหน้าล็อกอินหน้านี้ครับ ไปใช้งานร่วมกับ AdminLTE ที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับผมกลับมาทบทวนนะครับ กลับมาทบทวนครับหน้าหลักเราเป็นกล่อง4กล่องนี้นะครับผมเอาไว้ทำหน้าแดชบอร์ดแล้วก็ในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็จะมีพาทำหน้าแดชบอร์ดทำกราฟแท่งด้วยกราฟเส้นด้วย กราฟวงกลมด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนของคลิปก่อนหน้านี้นะ ถ้าโยงไปถึง EP ที่ 22ก็จะสอนทำหน้า UI จัดการแอดมินนะครับ มีหน้า list นะครับ หน้าที่แสดงในตารางในตอนนี้นะครับ แล้วก็มีหน้าฟอร์มเพิ่มครับนี่นะครับที่สอนออกแบบไว้นะครับนี่คือหน้าฟอร์มเพิ่มข้อมูลแอดมิน มีให้กรอก username password แล้วก็ชื่อผู้ดูแลระบบนะครับ ให้ฝึกทำหน้าฟอร์มไว้ก่อนนะครับ อนาคตผมก็จะพาเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลด้วยนะครับ พาทำระบบเพิ่ม ลบ แก้ไข แล้วก็เรียกข้อมูลมาแสดงด้วยนะครับผมโอเค เรามาโฟกัสที่ EP 24 ของเรานะครับ เราจะทำระบบทำหน้าจอล็อกอินทำหน้าฟอร์มล็อกอินนะครับให้ได้แบบนี้ แล้วก็ตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกไป แล้วก็ที่สำคัญครับ มีโค้ดให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมวิธีเข้ามาเอาโค้ดต้นแบบนะ เฉพาะหน้าฟอร์มล็อกอินนะครับ แต่ส่วนที่เราทำมาแล้วตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก็คุณต้องไปเริ่มตั้งแต่ EP 1 เลยนะครับผมถึงจะได้หน้าจอแบบนี้ออกมานะครับ นี่คือส่วนหลังบ้านเรามีแล้ว ต่อไปเราจะเอาฟอร์มล็อกอินครับไปไว้นอกโฟลเดอร์แอดมินก็คือส่วนหน้าบ้านนั่นเองนะครับผม แล้วก็ส่วนหน้าบ้านของเราตอนนี้ครับ ถ้าเราเข้าไปที่ localhost แล้วก็ชื่อโฟลเดอร์งานเราคือ my website นะครับ enter ปั๊บเนี่ย นี่นะ localhost แล้วก็ my website ที่ผมพาแก้ตั้งแต่ EP 22 นะครับผม นี่ครับ ก็จะเจอส่วนหน้าบ้านก็คือไฟล์ index.php นั่นเองนะครับผมโอเค เราจะเอาฟอร์มล็อกอินเข้ามาใช้งานนะครับ วิธีเอาโค้ดฟอร์มล็อกอินครับ ให้คุณไปที่เว็บไซต์นี้ก่อน adminlte.io นะครับ adminlte.io นะครับ มาหน้าหลักเจอแบบนี้นะ เจอหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ adminlte bootstrap admin dashboard template นะครับ ได้หน้านี้เสร็จแล้วปั๊บ เราคลิกที่ Live Preview คลิกที่ Live Preview นะครับ พอคลิกเสร็จปั๊บนะครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะ หน้า Dashboard ที่พาตัดตั้งแต่คลิปแรกๆนะครับ กลับไปดูนะ ถ้าคนยังไม่ได้ทำนะครับ แล้วก็คนที่เพิ่งเปิดมาใหม่มันจะมี alert นะครับ ให้คลิกโอเค นะครับ แต่เนี้ยผมเปิดไว้แล้วนะ มันก็เลยไม่ให้คลิกนะครับผม นะครับ เจอหน้านี้เสร็จแล้วครับ ต่อไปคุณมาที่เมนูด้านซ้ายที่เป็น sidebar menu sidebar menu นะครับ มีเวลาก็ลองคลิกเล่นแต่ละเมนูดูนะครับ ว่าส่วนไหนที่เราจะไปใช้งานกับระบบเราได้บ้างนะครับ โอเค เลื่อนมาตรง extra ครับ extra นี่ครับ extra นะครับผมนี่นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มีเครื่องหมายบวกอยู่ข้างใน นะครับ เราจะเข้าไปเอาโค้ดต้นแบบแล้วก็ปรับแต่งให้เป็นหน้าจอระบบของเรานะครับ มาที่เมนู extra นะครับ หาให้เจอนะครับ จากนั้นคลิกกระจายออกมาเห็นไหมครับ มีเยอะแยะเลย นะครับ มีเยอะแยะเลย จากนั้นครับ ผมพาเลือกตัวนี้ครับ ตัวที่เป็น อันแรกเลยนะครับ ก็คือ login and register v1 นะครับ คลิกกระจายออกมาอีกนะครับ แล้วก็เราจะใช้ตัวนี้ครับ login v1 นะครับ เอาใหม่นะ เอาใหม่นะครับ เรามาหน้านี้เสร็จปั๊บ นะครับ จากนั้นให้เลื่อนลงมาด้านล่างครับ หา extra ให้เจอครับ นี่ครับ extra อยู่ตรงนี้ นะ มีเครื่องหมายบวกอยู่ข้างหน้า จากนั้นคลิกกระจายออกมานะครับ พอคลิกแตกออกมาเสร็จปั๊บ ก็จะมีเมนูให้เลือกอีกเยอะแยะเลยนะครับ เราก็เลือก login and register v1 ครับ นี่นะครับ login and register v1 ก็คืออยู่อันดับแรกเลยนะครับ คลิกกระจายออกมาทีนึงครับ จากนั้นเราก็คลิก login v1 นะครับหรือว่า v1 นั่นเองนะครับ คลิกเปิดขึ้นมาครับ พอคลิกเปิดขึ้นมาครับ ได้หน้าจอแบบนี้นะครับ และ นะครับ มันจะอยู่ในโฟลเดอร์ไหนบ้างล่ะ มีโฟลเดอร์ทีม v3 โฟลเดอร์ page นะครับ example แล้วก็ไฟล์ชื่อว่า login.html นะครับ ซึ่งตรงนี้เราไม่ต้องไปสนใจนะ เพราะว่าเราพาดาวน์โหลดตั้งแต่คลิปแรกๆแล้วนะครับ ไฟล์ก็อาจจะไม่อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องสนใจ ผมก็จะพาก๊อปโค้ดจากหน้าเว็บนี้ได้เลยนะครับ โดยวิธีที่ Developer ที่ทำงานมานานรู้กันนะครับส่วนคนที่ไม่รู้ว่าจะก๊อปโค้ดได้ยังไงนะครับ ก็ค่อยๆทำไปพร้อมกันกับผมนะครับ คุณมาหน้านี้แล้วนะครับเปิดเจอหน้านี้แล้ว นะครับ เราจะ Copy ไปทั้งหมดเลยนะ จากนั้นครับให้คุณคลิกขวานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Windows หรือว่า Mac OS นะครับ คลิกขวาเช่นเดียวกัน นะครับ ส่วน Mac OS นะครับ ใครใช้ Trackpad ก็ ถ้าตั้งไว้ก็อาจจะจิ้มนิ้ว 2 นิ้วนะครับ พร้อมกัน ก็จะได้ตัวนี้มานะครับ หรือว่าใครใช้เมาส์ก็คลิกขวาตามปกตินะ Windows ก็คลิกขวาตามปกติเช่นเดียวกันนะครับอ่ะคลิกขวาครับ จากนั้นไปที่ View Page Source นะครับ ส่วนใครที่ตั้งเบราว์เซอร์เป็นภาษาไทยนะครับ ตอนนี้ผมใช้ Google Chrome นะผมใช้ Google Chrome นะ ใครที่ตั้งเบราว์เซอร์เป็นภาษาไทยนะ พวกเมนูเป็นภาษาไทย คุณก็เลือกน่าจะเป็น Source Code ต้นฉบับ นะครับ source code ต้นฉบับนะเอาเป็นว่านะครับก็อยู่แบบรองสุดท้ายแหละ ถ้าเป็น inspect ก็คือตรวจสอบนะครับ ก็เลือกตัวนี้ครับ view page source นะครับ นะครับหรืออาจจะเป็นมุมมองโค้ดก็ได้นะครับลองกลับไปดูภาษาไทยนะครับ ถ้าใครตั้งเป็นภาษาไทยไว้นะครับ จากนั้นนะเอาขออีกทีนะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก view page source ครับ คุณคลิกเข้าไปได้เลย คลิกปั๊บนี่ครับ คุณเจอหน้าโค้ดแบบนี้เลย นะครับ คุณเจอหน้าโค้ดแบบนี้เลยนะครับ บรรทัดแรกเป็นอะไรนะครับ เป็นน้อยกว่าตกใจ doctype html นะครับ แล้วก็บรรทัดสุดท้ายก็คือปิดแท็ก html นะครับ สรุปโค้ดมีอยู่ทั้งหมด 86 บรรทัด นะครับ 86 บรรทัดนะ ถ้าคุณใช้เหมือนผมนะ ครับ จากนั้นนะครับ Ctrl A ครับนะหรือไฮไลท์ทั้งหมดนั่นแหละ ใครใช้ Mac ก็ Command A ครับ Command A นะครับ แล้วก็ Copy ครับ นะครับ ใครยังติดคลิกขวาก็คลิกขวา Copy นะครับ ใครติด ใช้ Mac ก็ Command แล้วก็ C ใช้หน้า ใครใช้ Windows ก็กด Ctrl แล้วก็ C ใช้หน้าเช่นเดียวกัน นะครับ Copy ไปนั่นเองนะครับอ่ะ Copy Code มาแล้วทำยังไงต่อ นะครับ Copy Code มาแล้วทำยังไงต่อนะครับ เราก็จะมาสร้างไฟล์ใหม่ครับ สร้างไฟล์ใหม่นะ อยู่นอกโฟลเดอร์ admin นะครับอ่ะตอนนี้โฟลเดอร์ งานเราชื่อว่า my website เรามีโฟลเดอร์ข้างใน2โฟลเดอร์ครับ มีโฟลเดอร์ admin เป็นระบบหลังบ้านนะ ให้ล็อกอินผ่าน แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้พาทำก็ติดตามตอนต่อๆไปนะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ assets ครับ เอาไว้เก็บพวก CSS แล้วก็ไฟล์รูปภาพต่างๆ ไฟล์ media ต่างๆ ที่เราจะทำในอนาคตนะครับอ่ะทีนี้ ไฟล์ที่ เราจะสร้างนะครับอยู่นอกโฟลเดอร์ admin อยู่ระดับเดียวกันกับ index.php นี่ครับนะ เราสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาครับ new file ขึ้นมานะ คลิกตรงนี่ครับ รูปกระดาษมีเครื่องหมายบวกแบบนี้นะครับ หรือใครใช้ตัว โปรแกรมเขียนโค้ดตัวไหนก็แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ ไม่ได้บังคับว่าจะต้องเป็น VS Code นะครับผมใครถนัดอันไหนใช้อันนั้นได้เลย นะครับ แต่ถ้ายังไม่รู้ว่าถนัดอันไหนก็ ใช้ VS Code เหมือนผมนะครับผมอ่ะโอเค new ขึ้นมานะครับ ตั้งชื่อไฟล์ว่า login.php enter นะครับ นี่คือชื่อไฟล์ครับ login.php นะครับ เดี๋ยวตอนสุดท้าย นะครับ เราจะต้องเปลี่ยนทุกอย่างนะครับ ให้เรียกใช้ access ตัวเดียวกันกับเรานะครับอ่ะเราได้ชื่อไฟล์ login มาแล้วครับ เป็นโค้ดว่างๆ ไม่มีสักบรรทัดเลยนะ เราก็ นี่ครับที่เรา copy มาจากตัวนี้นะ เราก็วางไปเลยครับ นี่ครับวางไปเลย นะครับ พอคุณวางเสร็จแล้วนะ สังเกตนะโค้ดเป็นหน้าเป็นไม่เป็นระเบียบนะผมขอพูดคำว่าไม่เป็นระเบียบแล้วกันนะครับ เห็นไหมมันอยู่ข้างหน้ากันหมดเลย เราก็ใช้วิธีการCtrl A ก็ได้ครับ หรือว่าคลุมดำนั่นแหละ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็ format document ครับ นี่ครับ format document นะ นะครับ หรือ format selection ก็ได้นะformat document ก็ได้ครับ ได้เหมือนกันนะครับ พอจัด format เสร็จแล้วนะครับ รูปแบบโค้ดที่ดีจะต้องเป็นเหมือนเครื่องหมายมากกว่านะครับ มันจะได้อ่านง่ายเข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็โค้ดบรรทัดไหนที่มันห่างๆหลายๆบรรทัดนะ เราก็อาจจะช่วยนิดนึงครับ นี่ครับห่างๆแล้วก็ช่วยตบขึ้นมาครับนะ ข้างล่างมีอะไรอีกไหมอะไรที่มันห่างเกิน 2 บรรทัดนะ ครับตบมันขึ้นมาครับ ลบไปครับนี่ครับ นะครับ โอเค พอคุณวางโค้ดเสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือ การรันหน้านี้ขึ้นมาครับว่ามันจะออกมาหน้าตายังไง นะครับ ว่าสวยปิ้งเลยหรือว่าเราจะต้องเข้าไปแก้ไขอะไรเพิ่มเติม นะครับผมโอเค เราสร้างไฟล์ชื่อว่า login ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับ localhost/mywebsite เราก็พิมพ์ชื่อไฟล์เลย login.php นะครับ login.php นะครับ enter เลยครับenter เสร็จปั๊บโอ้โหออกนะครับ ออกมาแล้วหน้าตาแบบนี้ครับ หน้าตาแบบนี้นะ ดูต้นฉบับก่อน นี่นะครับ ดูต้นฉบับก่อนนะครับ ต้นฉบับเป็นแบบนี้นะครับ แต่ที่เรา copy ได้มาเมื่อกี้นะครับ ก็คือนี่ครับนะครับ ซึ่งมันเป็นฟอร์มล็อกอินเหมือนกัน แต่มันไม่สวยมันยังเพี้ยนอยู่ เป็นเพราะอะไรนะครับ ผมจะพาเช็ค วิธีเช็คนะครับ วิธีเช็คในกรณีที่ ก๊อปต้นฉบับมาแล้ว แต่ทำไมไม่เป็นเหมือนต้นฉบับนะครับผม เราใช้วิธีการคลิกขวาอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ view page source นะครับ เมนูเดิมเลยเหมือนเมื่อกี้เลย เหมือนที่เราไป copy code มาทั้งหมดเลย คลิกเข้าไปครับ จากนั้นครับ เราจะมาโฟกัสตรงพวก CSS แล้วก็ JS ว่ามันมีการเรียกใช้ path ถูกต้องไหมนะครับผมโดยเริ่มจากนี่ครับ ตัวนี้เลย นะตัวที่เป็น all.min.css นะครับ คุณคลิกเข้าไปครับที่เป็น Font Awesome นะ ปั๊บ เห็นไหมครับ object not found ขึ้น error 404 นะครับ อย่างเคสนี้แสดงว่ามันหาไฟล์นี้ไม่เจอ นะครับ นี่คือปัญหาตัวที่ 1 นะครับต่อไปครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับตัว icheck bootstrap.min.css คลิกครับ ก็ไม่เจอเหมือนกันนะ ต่อมาครับตัวที่ 3 ครับ adminlte คลิกครับ ไม่เจอเหมือนกัน 3 จุดแล้วนะ ต่อไปลงมาด้านล่างครับ ลงมาด้านล่างสุดเลยนะครับ ส่วนของ JS หรือว่า JavaScript นะ นี่ครับ 3 อันนะครับ คลิกเลยครับ ไม่เจอเหมือนกัน ข้างล่างครับ ก็ไม่เจอเหมือนกัน ตัวนี้ครับ ก็ไม่เจอเช่นเดียวกัน เห็นไหมครับผม สรุปว่าจะมีอยู่ประมาณ 6 จุดด้วยกันนะครับ ที่มันเรียกใช้ CSS แล้วก็ JS ไม่ถูกต้อง ไม่ถูก path นั่นเองนะครับผม อ่ะ ปิดไปก่อนนะครับ ปิดไปก่อนอะไรที่เป็น object not found นะครับ จากนั้นครับ เราจะกลับไปที่โค้ดนะครับ กลับไปที่โค้ดของเรานะครับ ต่อไปครับเราจะเรียกใช้พวก CSS แล้วก็ JS ที่เราได้จัดการไว้ก่อนหน้านี้ครับ จะอยู่ในโฟลเดอร์ access จะอยู่ในโฟลเดอร์ access นะครับ เราจะมีโฟลเดอร์ dist แล้วก็โฟลเดอร์ plugin นะครับผม โฟลเดอร์ dist แล้วก็โฟลเดอร์ plugin ซึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากบรรทัดนี้ก่อนนะครับถ้าหน้าจอเล็กมันจะดูลำบากนิดนึงนะครับ เริ่มจากบรรทัดนี้ก่อนนะ ตัวนี้มันเรียกแบบ CDN อยู่แล้ว คือเรียกแบบต้องต่ออินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะครับผมนี่ครับ เริ่มจากตรงนี้ก่อนนะ ตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ มันเข้าไปในโฟลเดอร์ plugin โฟลเดอร์ plugins นะครับ มี s ด้วยนะ มี s ด้วยนะครับ โฟลเดอร์ plugin นะครับ โฟลเดอร์ plugin นี่ครับ ในโฟลเดอร์ access เราก็มีโฟลเดอร์ plugin เช่นเดียวกัน เห็นไหมครับ โฟลเดอร์ access ที่เราได้เตรียมไว้นะ มีโฟลเดอร์ plugin เช่นเดียวกันในโฟลเดอร์ plugin ก็จะมีอะไรอีกหลายอย่างเลยนะครับ เราจะลองเปลี่ยนนะครับ เราจะลองเปลี่ยนดูนะครับ นี่ครับ ให้เหลือแค่นี้ครับ access มี s นะครับ access slash plugin แล้วก็ตรงนี้ปล่อยไปครับ แล้วลองเช็คดูว่ามันรันขึ้นมาได้ไหมนะครับ อันแรกเสร็จแล้ว ต่อไปอันที่ 2 ครับ อันที่ 2 นะ อันนี้แล้วก็ access นี่ครับนะครับ ต่อไปครับ อันที่ 3 access slash นี่นะครับ นี่นะ มี access อยู่ข้างหน้า แล้วก็ slash ไป folder plugin 2 อัน แล้วก็ folder dist 1 อันนะครับข้างบนเสร็จแล้ว CSS เสร็จแล้ว ต่อไปลงมาด้านล่างครับ แก้ตรง JS นี่ครับ แก้ตรง JS ต่อนะครับaccess นะครับ นี่ครับ ไล่แก้เลยแล้วก็อันสุดท้ายนี่ครับนะครับ เคาะให้มันอยู่บรรทัด ไม่ต้องเว้นก็ได้นะครับ จะได้ไม่เปลืองบรรทัดนะครับลองเช็คดูนะครับ พิมพ์ access นะครับ มันต้องเหมือนกันทุกบรรทัดนะนับเข้าไปที่โฟลเดอร์ plugin นะครับ อันนี้เข้าไปที่โฟลเดอร์ plugin ตัวนี้ก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ plugin ตัวนี้เข้าไปที่โฟลเดอร์ dist นะครับ โอเค ส่วนของ CSS นะเราเคาะให้มัน ไม่บรรทัดห่างเกินไปจะได้ ไม่เปลืองเนื้อที่แล้วก็จะดูง่ายนะแต่ใครไม่ถนัดคุณเคาะวรรคแบบนี้ไว้ก็ได้ นะครับแต่นี้ผมทำมานานก็คิดว่าดูแบบนี้ ก็เห็นชัดนะครับก็เห็นเข้าใจง่ายแล้วก็ถ้าโค้ดมันเล็กคุณก็ control บวกบวกหรือ command บวกบวกดูก็ได้ นะครับให้โค้ดมันใหญ่ขึ้นนะครับ โอเค CSS ทำแล้ว JS ทำแล้วครับต่อไปเราจะกลับมา refresh หน้างานของเราrefresh นะอันนี้คือหน้าที่ทำก่อนหน้านี้นะที่มันยังไม่สวยนะครับ refresh ครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับ มาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ ต่อไปครับต่อไปเราจะมาตัดส่วนที่มันไม่จำเป็นออกไป นะครับตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับผมเอาสไตล์ผมเลยนะ ตัวแรกครับเริ่มต้นที่ iCheck นี่ครับ ตัวนี้ครับ คิดว่ามันเป็นแค่หน้าฟอร์มล็อกอินคงไม่ได้ใช้แน่นอนนะครับคุณลองลบดูครับตัวนี้นะ ตัวที่เป็น icheck-bootstrap.min.css ลบไปเลย แล้วก็ save refresh อีกทีหนึ่งครับว่ามันเพี้ยนไหม ไม่เพี้ยนนะครับเห็นไหมครับ มันไม่ต้องใช้ นะครับมันไม่ต้องใช้ อันแรกพาลบไปแล้วนะ iCheck เมื่อกี้นะสรุป CSS เราเหลืออยู่แค่3อัน อันแรกนะครับใช้ Google Font อันที่2ครับ all.min.css นะขอซูมอันที่3ครับ data โทษทีครับ adminlte.min.css นะเหลือ3อันนะ แค่นี้นะครับ เคาะบรรทัดนะครับแล้วก็ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็นคำว่า login ที่เฉยได้ตรง title ครับเป็นคำว่า login นะอนาคตเรามีชื่อร้านชื่อระบบเราค่อยเอามาใส่ นี่นะครับ title เปลี่ยนเป็น login ด้วยแล้วก็สคริปต์ตรงนี้ครับสคริปต์ตรงนี้นะมันไม่เกี่ยวกับของเรา มันไม่เกี่ยวของเรานะสคริปต์ตัวนี้นะครับ มันไม่เกี่ยวของเรานะเราก็ลบออกเลยทั้งแท็กเปิดแท็กปิดสคริปต์เลยนะครับไฮไลท์เลยครับนี่ครับมันไม่ได้เกี่ยวของเรา จนถึงนี่นะ ผมขอให้ดูครับนี่ครับนี่นะปิดสคริปต์ ปิดสคริปต์ตรงนี้ แล้วก็เปิดสคริปต์ตรงนี้ นะครับมันไม่เกี่ยวนะครับกับของเรานะ ลบไปเลยนะครับอะไรไม่เกี่ยวลบไปเลยนะครับไม่ต้องเอาไว้ให้โค้ดมันรกนะครับ นี่ครับผมลบไปเลย นี่ครับ สรุปใน tag head เหลืออยู่แค่นี้นะ คุณลองเทียบกับผมดู นะถ้าผมทำเร็วเกินไปนะครับคุณอาจไม่ทันนะ กดวิดีโอหยุดไว้แล้วก็เช็คดูนะครับโอเค คิดว่าโอเคแล้วนะ เดี๋ยวนะ login มันเป็นคำที่ไม่ต้องวรรค นะครับ คุณอาจจะเปลี่ยนเป็นฟอร์มล็อกอินก็ได้หรือเปลี่ยนเป็นชื่อระบบก็ได้นะครับ โอเคต่อไปครับไล่กันทีละบรรทัดเลย ตรงนี้ครับคำว่า adminlte นะครับมันมีลิงก์ไปด้วยเนี่ยลิงก์ไปที่ index 2.html มันอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับเห็นไหมไอ้คำนี้แหละ นะครับพอคลิกปุ๊บมันลิงก์ไปหน้าอื่นนะที่เขาทำไว้ตามต้นฉบับนะเราก็เอาลิงก์ออกครับเอาลิงก์ออก นะหรือเอาลิงก์ออกไปเลย นี่ครับ เอาลบแท็ก A ออกนะ แล้วก็เปลี่ยนนะครับจากคำว่า adminlte ให้เป็น form วรรค login นะครับ หรือจะเปลี่ยนเป็นชื่อระบบก็ได้ อย่างเช่น ระบบสารสนเทศนะอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้ารู้ว่าต้องเปลี่ยนเป็นอะไรก็เปลี่ยนนะครับผมอ่ะพอเปลี่ยนข้อความตามที่เราต้องการแล้วครับ save refresh เห็นไหมครับผม มาแล้วนะ อาจจะเปลี่ยนเป็นระบบสารสนเทศของโรงเรียนของมหาลัยของคณะของสาขาวิชาหรือว่าของคุณเองก็ได้นะครับ พูดง่ายก็คือใช้คำให้มันสื่อนั่นเองนะครับ อ่ะบรรทัดต่อไป sign in to start your session นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นข้อความของเรา นี่ครับมันอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับไฮไลท์ลบไปเลย เราก็ใช้ภาษาของเราได้ครับ log in เข้าใช้งานระบบสารสนเทศนะสมมุตินะว่าผมใช้คำนี้แล้วกัน นะครับ ก็อาจไม่ต้องใช้ตามผมก็ได้ นะครับผมนี่ครับ แล้วแต่คำที่เราจะใช้เลยนะครับ นะครับผม ต่อไป save refresh เห็นไหมครับ เปลี่ยนแล้วนะ เปลี่ยนแล้วนะ โอเคครับ อันต่อมาครับอีเมล มหาลัยหลาย ๆ ที่ก็ใช้อีเมลในการล็อกอินนะครับ ถ้าคุณไม่ใช้อีเมลคุณก็อาจจะเปลี่ยนเป็น username ก็ได้ เปลี่ยนเป็น username นะครับผมอย่างเช่นนะ พาเปลี่ยนให้ดู แต่ผมจะ Command Z Ctrl Z กลับมาให้มันเป็นเหมือนต้นฉบับว่ามันสวยอยู่แล้วนะ อย่างเช่นถ้าคุณใช้อีเมลอย่างเช่นถ้าคุณใช้ เป็น username นะที่ไม่ใช่อีเมลนะครับ คุณต้องเปลี่ยน type ตรงนี้ ให้เป็น type text type text นะเพราะว่า username ของเราไม่ใช่ อีเมลนะก็คืออาจจะเป็นตัวเลขเป็นข้อความเป็น string นะครับเป็นเลขภาษาอังกฤษอะไรประมาณนี้นะฮะตัวเลขแล้วก็ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับผมพิมพ์เป็น type text นะครับผม พิมพ์เป็น type text นะครับ แล้วก็ input นะครับมันจะต้องมีชื่อด้วยนะ เดี๋ยวผมพามาใส่ตอนที่เราทำระบบล็อกอินอีกทีหนึ่งเพราะว่าถ้า input ไม่มีชื่อมันส่งไปไม่ได้นะ เพราะว่าในคลิปนี้คือพาออกแบบหน้าจอหรือหน้าจอ UI เท่านั้นนะครับผมยังไม่ได้พาทำระบบล็อกอินเต็มระบบ นะครับอ่ะปรับเป็น type text แล้วก็ตรงนี้ครับ อีตรง placeholder ครับคุณก็เปลี่ยนเป็น username นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ span class far fast นะครับ แล้วก็ far envelope นะครับ คุณก็อาจจะเปลี่ยนเป็น user ก็ได้ครับ นี่นะ user นี่ครับ เป็น far user นะเพราะว่าของเดิมมันเป็นรูปจดหมายก็คือรูปอีเมลนั่นเองนะครับ Save refresh ดูผลลัพธ์ นี่นะ เดี๋ยวยังไม่ refresh นะ ลองเทียบไปดูครับจาก รูปจดหมายนะ รูปอีเมลนั่นเอง พอเรา refresh ปั๊บเห็นไหมก็จะเป็นรูปคนอะไรแบบนี้ นะครับผมขอ นะครับ Back กลับมานะให้เป็นเหมือนเดิมนะเดี๋ยวตอนที่ ทำระบบล็อกอินเราก็มา ดูอีกทีครับว่า เราจะใช้อีเมลหรือว่าใช้เป็น username แบบไหนก็ได้นะครับผมเพราะว่าบางที่นะครับ เป็นรหัสนักศึกษาเขาก็จะไม่ใช้เป็น type email นะก็ใช้เป็น type text นะครับประมาณนี้นะ โอเค username หรือว่าอีเมลได้แล้ว password ได้แล้วนะครับ ต่อไปตรง remember me ไม่ได้ใช้นะ remember me ครับผมจะพาลบออกครับ remember me เลื่อนลงมานะครับอยู่ในนี่ครับ นี่ครับ อยู่ใน div class col 8อยู่ใน div class row นี้นะคุณหา div class col 8ตรงนี้ให้เจอ อ่ะนี่ครับ div class col 8เห็นไหมครับมันมีคำว่า remember me อยู่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่ครับ อ่ะหาให้เจอก่อน นะครับถ้าหาเจอแล้ว คุณลบ div class col -8 ออกไปเลยนี่ครับไฮไลท์ไฮไลท์ลบไปเลยนะครับเนี่ยลบไปเลย นะลบแล้วก็จัดบรรทัดนิดนึงครับให้มันไม่ห่างเกินไป นะครับแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยเป็นของ button นะหรือว่าปุ่มนะ คุณเปลี่ยนจาก col 4เป็น col 12ไปเลยครับให้มันเต็มไปเลยครับให้มันเต็มไปเลย นี่นะเปลี่ยนจาก col 4เป็น col 12นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก sign in เป็นคำว่า login ก็ได้ครับหรือเป็นคำว่าเข้าสู่ระบบก็ได้ นี่นะครับ ในนี้จบไปแล้วนะครับต่อไปคุณ save refresh ดูผลลัพธ์ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับผมเป็นปุ่มล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นสีน้ำเงินเป็นสีน้ำเงิน นะแต่ถ้าไม่ชอบนะครับแต่ถ้าไม่ชอบนะครับแต่ถ้าไม่ชอบนะตรงนี้นะ สรุปใน div class row นี้เหลือแค่นี้นะครับเมื่อกี้อาจจะไวไป โทษทีครับ นี่ครับ นะ สีของปุ่มนี้ครับมันอยู่ที่ primary ตรงนี้ครับมันก็จะมี primary success info danger นะครับ default secondary อะไรหลายๆอย่างนะครับผมแต่ผมพาเปลี่ยนประมาณ4สีแล้วกัน1สีน้ำเงินแล้วนะก็คือ primary ต่อไปสี ฟ้า info นะเปลี่ยนนะครับเป็น btn info info นี่แหละครับผมนะ refresh เห็นไหมครับผม นะอันต่อไป สีเขียว success success นี่ครับ นะครับ save refresh สีเขียวแล้วนะ อันต่อไปครับสีแดงนะครับสีแดงก็คือ danger danger นี่ครับผม นะครับผมsave refresh นะครับผมขอใช้เป็นสีแดงแล้วกันเดี๋ยวอนาคตครับเรียนกับผมมาเรื่อยๆคุณก็จะจำได้เองครับว่าตรงไหนมันควรจะเหมาะกับใช้ปุ่มสีอะไร นะครับ ต่อไปด้านล่างครับด้านล่างด้านล่างครับด้านล่างนะ ด้านล่างครับ sign in using Facebook กับ sign in using Google นะครับ เราจะเอาออกนะเราจะออกนะ ตรง all นะครับคุณก็อาจจะเป็น ข้อมูล อื่นๆ หรืออาจจะเป็นคำว่าติดต่อก็ได้นะ ติดต่อนี่ครับ ตรงแท็ก P ตรงนี้ครับ นะครับ แล้วก็ A 2 2บรรทัดเนี้ย นะ ที่มันเป็น sign using Facebook กับ sign using Google Plus นะครับ นะ อยู่ในแท็ก A ตรงนี้นะครับ สมมติว่าผมไม่เอาแล้วกัน ไม่เอานะ ไฮไลท์ลบไปเลย ไฮไลท์ลบไปเลย นะครับ ลบไปเลย มีแต่อื่นๆติดต่อนะครับผม ต่อไปครับ ข้างล่างเราทำอะไรได้บ้าง ข้างล่างที่มีให้นะ I forgot my password ก็คือ คลิกไปเพื่อ reset password นะครับ อาจจะเป็นส่งไปที่เมลก็ได้นะครับ หรือว่าส่งไปที่มีฟอร์มมาให้กรอกส่งไปที่แอดมินก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับผม แล้วก็มีบอกว่า register a new membership นะครับ เราก็จะเปลี่ยนนะครับ เราก็อาจจะเปลี่ยนนะ อย่างเช่นนะครับ ให้มันตรงกับงานของเรามากขึ้นนะครับ กลับหน้าหลัก กลับหน้าหลัก นะครับ กลับหน้าหลัก นะครับ อันล่างก็อาจจะเป็น แฟนเพจก็ได้ครับแฟนเพจนะ ใน href ลบทิ้งไปก่อน เป็นแฟนเพจ นะครับ save refresh ดูผลลัพธ์ อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ถ้าอนาคตคุณอาจจะมีคู่มือใช่ไหมครับ คุณก็อาจจะเอาคู่มือมาแปะเป็นลิงก์ไว้ตรงนี้ด้วยก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะใส่นะครับว่าเราจะใส่อะไรเข้าไป นะครับ โอเค ยังล็อกอินไม่ได้อยู่แล้วแหละ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำระบบนะครับ ในคลิปนี้แค่พาออกแบบหน้าจอเท่านั้น นะครับ พาออกแบบหน้าจอเท่านั้นนะครับ โอเคครับ ลำดับต่อไปนะครับ ลำดับต่อไป หน้า UI สมมุติว่าเราโอเคแล้วนะ โอเคแล้วนะ อนาคตคุณจะปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมก็ค่อยมาเอา มาทำอีกทีหนึ่ง มาแก้อีกทีหนึ่งทีนี้ครับลงมาฝั่งของ JS 3 บรรทัดนี้ นะครับ สมมุติว่าผมลบออกเลยทั้ง 3 บรรทัดนะครับ มันจะยังใช้งานได้ไหม มันจะเพี้ยนไหมนะ เพราะว่ามันเป็นแค่ฟอร์มล็อกอินนะครับ มันไม่ได้มีเอฟเฟกต์ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเยอะแยะนะครับ ถ้าผมลองลบออกดูนะครับ แล้วก็มารันดูครับว่า หน้าจอเราจะยังสวยงามเหมือนเดิมไหม หรือว่าเพี้ยนเป็นสีอื่นไป นะครับผมลบไปแล้วนะ refresh ปั๊บ เห็นไหมครับ ก็อยู่ที่เดิม ก็เป็นเหมือนเดิม นะเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับ สรุปว่า JS นะครับ 3 อันเนี้ยไม่ได้ใช้นะสำหรับหน้า login เราจะได้ประหยัด นะครับ CPU เครื่องในการดาวน์โหลดตัว หน้าจอนี้นะครับ ไปไว้ที่เครื่องของเรา นะครับ ลบไปเลยนะครับ ลบไปเลย นะครับผมrefresh อีกรอบนึง นะครับ ลองเช็คหน้าจอ mobile คลิกขวา inspect นะครับ แล้วก็ เลือกให้ ตรงนี้ครับเป็น สีฟ้านะรูปคอมพิวเตอร์นะครับเป็นรูปโน้ตบุ๊กซ้อนกับรูปโทรศัพท์นะ toggle device toolbar นะครับนี่ครับแล้วก็คุณก็เลือก แล้วก็มาเลือก dimension ได้นะครับว่า จะ test กับอุปกรณ์ไหนนะครับนี่นะ ก็ test ได้ระดับหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือ หน้าฟอร์มล็อกอินนะครับอยู่ในหน้าจอ mobile หน้าจอ mobile นะครับแท็บเล็ต ต่อไปแท็บเล็ตดูบ้างก็จะประมาณนี้ rotate ได้นะหรือว่า เป็นหน้าจอแนวตั้งแนวนอนได้นะ rotate ตรงนี้ดูได้ นะครับแล้วก็ อันนี้หน้าจอ PC ปกติ โอเคนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะสำหรับใน EP ที่ 24 นะย้ำนะ23 ไม่ต้องทำนะคุณทำ22 เสร็จปั๊บมาข้ามมา 24 เลย นะครับ EP 24 ครับพาออกแบบ หน้าจอฟอร์มล็อกอินนะครับผมก็ค่อยๆทำนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะเพราะว่ามันต้องใช้สมาธินิดนึงนะครับแล้วก็ใช้ความใจเย็นนิดนึงนะครับนั่งทำเงียบๆคนเดียวจะดีที่สุดโอเคนะครับก็ฝากทำแล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับในคลิปต่อไปจะพาทำส่วนไหนนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ